สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกันในช่องปลาหลี่108อาชีพนะคะวันนี้จะพาทุกท่านมาแกะหม้อแปลงเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หม้อแปลงเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะมีทั้งแบบนี้นะคะ ที่อยู่ในซีดีเครื่องเล่นซีดี ไมโครเวฟนะคะ แล้วก็
เครื่องคอม เครื่องหม้อแปลง
หม้อแปลงเก็บ ไฟของคอมพิวเตอร์หรือหลายๆอย่างนะคะทุกคนนะที่เป็นหม้อแปลงลักษณะแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้อีก จะมีหม้อแปลงอีกแบบหนึ่งนะคะ ส่วนมากในไมโครเวฟมันจะเป็น ลักษณะเหมือนกันแบบนี้แหละ แต่ว่ามันจะมีตะเข็บตรงข้างแบบนี้นะคะสองฝั่ง แล้วก็ตอกออกได้นะ
มันมีรอยเชื่อมเป็นตะแกรงเราสังเกตเลย
ก็จะ แกะง่ายนะ แบบนั้นก็คือตอกแล้วก็จะหลุดออกนะคะ อันนี้เราจะมาทำหม้อแปลงทั้งหมด ในการแกะวิธีการแกะ4วิธีนะคะ4วิธี วิธีที่1นะคะ วิธีที่1เราจะไม่ทำให้ดูแต่เราจะบอกนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้การเผาแล้วเราไม่เผานะคะ มันเป็นวิธีการแรกๆที่พี่หลี ทำของเก่ารีไซเคิลเลยนะคะ ก็คือการเอาหม้อแปลงแบบนี้นะคะ ไปเผาเสร็จปุ๊บนะคะ ไอ้พลาสติกที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมคะมันจะทำให้แน่นติดกับเหล็กอ่ะมันจะละลายออกไป มันจะไหม้ออกไป
นี่ก็เกือบกาวไปนะนี่
ในตรงนี้นะคะ มันจะเคลือบกาวเคลือบสารวานิชไว้หมดมันจะแข็งนะคะ ทุกคนมันจะออกยาก แล้วเวลาไปเผาอ่ะ สารวานิชหรือกาวเนี่ยมันก็จะออก พลาสติกที่สอดอยู่ตรงนี้มันก็จะออกนะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ คือการเอาไปเผา
กระดาษอะไรมันกินหมด
กระดาษอะไรแบบนี้ไฟมันก็จะไหม้หมดเลยนะคะพลาสติกที่ติดอยู่มันก็จะ พลาสติกที่ติดอยู่มันก็จะไหม้มันก็จะเหลือแต่ทองแดงกับเหล็ก แต่เวลานั้นเราเอาเราก็แค่เอาครีมดึงออกเลย มันก็จะง่ายนะคะ
ทอดออกได้หมดเลย
มันก็จะถอดเหล็กมันก็จะ หลวมนะคะ แล้วมันก็จะหลุดออกง่ายนะคะ ทุกคนก็คือวิธีที่หนึ่งคือการเอาไปเผานะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สองค่ะ วิธีที่สองที่พี่หลีทำ เลยถ้าไม่เผาก็จะ ใช้วิธีการใช้มีดในการสับตรงกลางนะคะ ก่อนหน้านี้ก็มีน้องคนนึงนะคะคอมเมนต์เข้ามาว่าให้สับใช้มีดสับตรงกลาง เราก็จะมาบอกว่าพี่หลีนะคะ ก็เคยทำมาก่อนนะคะ แต่ว่า สุดท้ายแล้วพี่ลีก็ชอบวิธีการที่4นะคะ คือใช้ลูกหมูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่2ก่อนนะคะ วิธีการที่2ก็คือ ใช้มีดสับค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราปูตรงนี้ถ้าเป็นตัวแบบนี้ต้องแกะน็อตก่อนนะต่อรับได้นะครับพอถ้าเรารับลงมาเป็นเนียนมันจะแข็ง เนี่ยมีจะไม่สามารถกินน็อตนี้ได้ไอ้ตัวนี้นะครับทำมีน็อตไปนี่
วิธีที่2ก็คือขันน็อตออกนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกันแกะออก
วิธีที่สองคือแกะน็อตออกนะคะ
ตั้ง
แกะน็อตออกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็มาสับเลยนะคะเดี๋ยวเราจะสับตัวนี้ให้ดูนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างเล็กจะสับง่าย
แต่มีต้องคมตรงนั้นกันนะครับ
มีดต้องคมนะคะ แต่ว่าเราใช้มีดแบบนี้เพราะว่า เราไม่ได้
มีต้องคมมีต้องบางต้องบอกกันไม่ยอมมีหน้าน้ำมันซับมันซับไม่ได้
ค่ะมีดต้องคมมีดต้องบางนะคะ เพราะว่า
หักแล้วมันจะ
แต่เราไม่ใช่ สับตลอดนะคะ เราก็เลย ไม่ค่อยมีมีดที่จะเหมาะสมในการสับนะคะ
ต้อง
มีดต้องคมมีดต้องบางค่ะ เนี่ยค่ะสับออกมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สับออกมาก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ใช้ครีมดึงนะคะ อันนี้คือวิธีที่สองนะคะ ก็มีน้องเข้ามาคอมเมนต์ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะว่า
ใจกิ้มดึงหรือว่าจะงัดก็ได้ครับ เอา
เนี่ยค่ะงัดออกมานะคะ ก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ก็ง่ายดีนะคะ วิธีที่สองค่ะ นะคะ วิธีที่สองก็ง่ายนะคะ ใช้มีดสับนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ วิธีที่สามนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีที่สามจะใช้ไอ้
โอเค
ตัวเล็กนะคะ เดี๋ยวจะให้ทำตัวเล็กเพราะมันจะง่ายนะ วิธีที่สาม เดี๋ยวจะใช้ตัวนี้วิธีที่สองเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเป็นวิธีที่สามนะคะ ทุกคนวิธีที่สามคือลูกใหญ่ลูกเล็กก็ทำเหมือนกันนะคะ แต่ว่า เรามีลูกเล็กในการสาธิตนะคะ
โอเคนี่ก่อน
อันนี้คือวิธีที่สามนะคะ ไม่ต้องตัดนะคะ วิธีที่สาม
ไปไหมเนี่ย แต่น้อยไม่เหมือนกันนะครับแต่มันเกือบกาวมากๆกับเกยาตะกิด
อันนี้คือวิธีที่สามนะคะ ถ้าเป็นลูกใหญ่ๆมันก็จะแน่นนะคะ แต่ลูกเล็กๆมันก็จะหลวมหน่อยมันก็จะดูง่ายนะคะ แต่ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็ทำเหมือนกันค่ะ เราไม่มีลูกขนาดเท่ากันนะคะ เพราะว่าแกะออกไปเลยเยอะแล้วก็หาไม่เจอนะคะ ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็ทำเหมือนกันเนี่ยค่ะ อันนี้คือวิธีที่สาม
มันค่อนข้างเน้นนะครับที่ถามแต่ว่าอะไรมันรุดจากเตะลงเตะมันล้วงเลย
อันนี้คือวิธีที่3ค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้านึกไปถึงวิธีแรกนะคะ วิธีแรกก็ถ้าเผามันก็จะเหลือแต่ทองแดงกับเหล็กมันก็จะทุบบอกแบบนี้เลยเหมือนกันนะคะ วิธีที่1อันนี้คือวิธีที่3นะคะ
มันจะกินปฏิกเนี่ยมันจะรวม
ถ้าเป็นวิธีที่1อะนะ อันนี้คือวิธีที่3คือทุบแล้วก็จะออกมาแบบนี้ค่ะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ถ้าจะทำวิธีที่3 แต่ว่ามันจะแน่นนะคะ
ได้ไหมครับ
มันจะแน่นสักนิดนึง ต่อไปเป็นวิธีที่4ค่ะ เป็นวิธีที่พี่หลีเลือกใช้นะคะ เราก็จะสาธิตลูกใหญ่เลยนะคะ วิธีที่4คือวิธีที่พี่หลี ทำมาทั้ง4วิธีแล้ว ก็วิธีนี้ตอบโจทย์ดีที่สุด ตอบโจทย์ดีที่สุดเพราะอะไรคะ วิธีที่1ต้องเผาพี่หลีไม่ชอบการเผา วิธีที่2ก็คือต้องใช้มีดสับ แล้วเราต้องไปหามีดอยู่ตลอดนะคะ พอใช้ไป10ลูก20ลูก มีดมันก็จะบุบจะบี้ เราก็ต้องหามีดใหม่เรื่อยๆวิธีที่พี่หลีชอบในการตัดลูกหมู เพราะว่าใบตัดมันหาง่ายนะคะ เดินเข้าร้านซื้อแล้วก็มาตัดได้เลย มันก็ไม่ต้องไปหามีดตลอด มันก็จะสะดวก ความสะดวกของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ไม่ชอบไม่เหมือนกัน บางคนสะดวกเผา บางคนสะดวกตัด บางคนสะดวกทุบ บางคนสะดวกใช้ลูกหมู แต่ทั้ง4วิธีนี้บอกเลยว่าพี่หลีชอบวิธีใช้ลูกหมูนะคะ พี่หลีทำมาแล้วทั้ง4วิธีค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูวิธีที่4นะคะ วิธีที่4นี้คือต้อง อาจจะทำให้ดูสองแบบนะคะ ลักษณะคือเวลาลูกหมูตัวเล็ก หม้อแปลงตัวเล็กก็จะทำอีกแบบหนึ่งก็จะตัดเข้าตรงกลางใช่ไหมพี่หลีพอเวลาหม้อแปลงตัวใหญ่ก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะตัดข้าง
พอนี้แต่มันเติบ
สองฝั่งเดี๋ยวมาดูวิธีที่4ค่ะ วิธีที่4ถ้าตัวเล็กตัดเข้าตรงกลางเลยนะคะ ตัดเข้าตรงกลางค่ะ เพราะหม้อแปลงนะคะ มันก็จะมีหลากหลายนะ ทุกคน ตัดเสร็จ
งัดมันตรงนี้
งัดให้มันตรงสักนิดนะคะ ทุกวิธีที่พูดมานี้คือ มันโอเคทุกวิธีนะทุกคนมันอยู่ที่ ความสะดวกของแต่ละคน บางคนสะดวกใช้มีดเพราะเขาหามีดได้ง่าย ก็ โอเค วิธีแรกก็คือถ้าเผาก็ บางคนว่า สะดวกในการเผาเนาะเพราะเขามีที่จะเผา ก็ ง่ายไม่ต้องมาแกะไม่ต้องมาทุบไม่ต้องมางัดนะวิธีเผานี่ง่ายที่สุดแล้วค่ะทุกคนในบรรดา4วิธีนี้
นั่น
แต่วิธีที่2คือใช้มีดนี่แล้วแต่ความสะดวก เพราะว่าบางคนก็สะดวกเขามีมีดดีๆนะคะเรา พี่ลีเคยทำแล้วมันต้องหามีดอยู่เรื่อยๆนะคะ ทุบไป10อัน20อันมันก็ต้องบุบบี้มีดก็ต้องหาไปเรื่อยนะคะหามีดเก่าๆจากการทำของเก่ารีไซเคิลนะคะมันเวลาซื้อตามบ้านๆมันก็จะมีมีดมาให้ตลอด
นี่นะ
มีดบางๆคมๆนี่คือวิธีที่4นะคะ แต่ที่พี่ลีเลือกวิธีที่4เพราะว่า ใบตัดลูกหมูมันหาง่ายนะคะทุกคนเนาะ มันหาง่ายก็หมดก็เปลี่ยนใหม่ ค่ะนี่คือไอตัวเล็กนะคะตัดตรงกลางแล้วก็ดึงออกก็จะได้แบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูวิธีที่4ในการทำตัวใหญ่ค่ะ ตัวใหญ่กับตัวเล็กทำไม่เหมือนกันค่ะ
คือครับ
แว่นตาพี่หลีไปไหนแล้ว อันนี้คือวิธีที่4นะคะ
ตาคำเลย
วันนี้พี่หลีตัดลูกหมูนะคะมันค่ำนะคะก็เลยไม่ได้ใส่แว่นตานะคะปกติก็จะใส่แว่นตานะคะ แต่ว่าถุงมือนี้พี่หลีจะเวลาตัดลูกหมูพี่หลีจะไม่ใส่ถุงมือนะคะเพราะว่า ถ้าใส่ได้มันก็ดีค่ะแต่ว่าเวลาใช้ลูกหมูมันลื่นนะคะพี่หลีก็จะไม่ใช้ ถุงมือนะคะ
นั่นแหละเส้นมันจะใหญ่นะ
นี่คือ วิธีที่4ที่พี่หลีทำนะคะก็คือใช้ลูกหมู ตัด แบบนี้นะคะ ใช้ลูกหมู ตัดแบบนี้ค่ะตัดฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วก็ งัดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ วิธีนี้ไม่ต้องขันน็อตออกนะคะ ก็จะใช้แรงในการดึงนิดนึงค่ะ แล้วก็งัดออกมาค่ะ
เส้นมันเติบนะ
ก็จะได้แบบนี้นะคะวิธีที่4ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เลือกใช้ตามต้องการเลยค่ะมีทั้งหมด4วิธีค่ะ ทุกวิธีง่ายหมดนะคะแล้วแต่ความชอบ นะคะทั้งหมดมี4วิธีให้เลือกใช้นะคะ วิธีที่1คือ การเผานะคะ เผาถ้าใครสะดวกเผาก็แล้วแต่นะคะ แต่ช่วงนี้คือถ้าเผาแถวบ้านเรานะ ที่อื่นเราไม่รู้คือจะ โดนจับได้นะคะ เพราะผิดกฎหมายการเผาขยะรีไซเคิลนี่ผิดกฎหมายนะคะ แต่สมัยก่อนตอนที่พี่ลีทำของเก่าใหม่ๆ ตำรวจ กฎหมายไม่เข้มงวดเท่าไหร่ก็จะมีการเผากันนะคะดิฉันก็เผานะคะพี่ลีก็จะเผา มันก็จะง่าย แต่เวลาเผานะคะ มันต้องเผาข้ามคืนนะคะ เผาเสร็จแล้วรอให้เย็นแล้วก็มาเอานะคะให้ความร้อนมันออกจากเหล็ก จากทองแดงแล้วค่อยมาเอานะคะ วิธีที่1คือการเผาวิธีที่2คือใช้มีดสับนะคะ ใช้มีดเราก็จะ ต้องใช้มีดที่บางๆคมๆนะคะ มันก็อาจจะไม่ใช่มีดแบบนี้เนาะแต่อันนี้คือเป็นมีดที่เราได้มาจากของเก่ารีไซเคิลเวลาซื้อของตามบ้านๆแล้วมันก็จะติดมาคือมีดเขาไม่คมแล้วไม่ดีแล้วเขาก็จะทิ้งมา เราก็จะได้มาเรื่อยๆก็จะหามีดได้ เรื่อยๆเลยค่ะ แต่ว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้มีตลอด มันก็ ทำให้เราต้องหามีดอยู่เป็นประจำนะคะ ถ้าเราใช้ในการแกะ เพราะถ้าเราทุบไปเรื่อยๆมันก็จะบุบจะบี้นะคะ มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เราไม่สะดวกนะคะ เราไม่สะดวกในการใช้มีด คือ วิธีที่2วิธีที่3คือการทุบนะคะ การทุบแบบที่พี่หลีทุบนะพี่หลีทุบให้ดูลูกเล็กเพราะไม่มีลูกใหญ่ทุบให้ดูนะคะ เดี๋ยวหาลูกใหญ่เจอวันไหนค่อยทุบให้ดู วิธีการทุบก็คือทุบออกด้านข้างนั่นเลยนะเหมือนเมื่อกี้นี้ก็คือวิธีที่3วิธีที่4คือการใช้ลูกหมูนะคะ ลูกหมูก็จะลูกเล็กก็จะตัดตรงกลาง ลูกใหญ่ก็จะตัดด้านข้างทั้งสองฝั่งแล้วก็ดึงออกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ คลิปนี้ก็ค่ำแล้วนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ